สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับ channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ครับหลังจากคลิปที่แล้วเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปขวดน้ำแม่นพี่น้องเนื่องจากที่ผมบอกขวดน้ำเนี่ยมันมันไปศึกษาเบิ่งแล้วมันมันอาจสิบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมันอาจสิบ่ซ้ำกัน ผมบอกขวดใหญ่เป็นฐาน นะครับที่นี่ผมสิเอาขวดรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ มาลองเบิ่งมา ลองเบิ่งว่าน้ำน้ำมันก็สิไหลแล้วนี่เฮาสิมาทดลองเอาขวดรุ่นเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง ครับเฮาสิมาทดลองเอาขวดรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ มาครับมาทดลองกันพี่น้องมาเฮ็ดนำกันรุ่นไปนำกันครับแต่ว่า เฮา สิเอาขวดน้ำ อันนี้ที่มีน้ำแล้วพี่น้องผมสิเอามาเฮ็ดเป็นฐาน ฐานตัวนี้เพื่อให้ให้ขวดมันตั้งอยู่ไหม ขวดน้ำมันตั้งบ่อยู่ นี่ครับผมสิให้ออกมาเฮ็ดเป็นฐาน ฐานตัวนี้ครับ นี่ครับให้ให้ขวดน้ำตัวนี้มันตั้งอยู่ เพื่อที่มันรองรับได้พี่น้อง เพื่อที่มันรองรับได้ อุปกรณ์มันก็คือเก่าสายยางแล้วก็หัวแรงคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ครับหัวแรงคือเก่า สายยางหัวแรงคือเก่า ลมลม <laughs> นี่ครับห้องสิมา จ่อขวด ตูดขวดก้อนเลยพี่น้อง ยืดหัวแห้งเขาคือเก่าอ่ะพี่น้องใส่เข้ากลางตูดมันนี่คือเก่าเลยครับ นี่ครับ เอาหรือเปิดไฟไหม <laughs> หัวห่อนท่านได้ห่อนเดี๋ยวหัวแห้งหรือเปิดไฟ ครับเขาเอาเข้าไปกลาง คอขวดนี่คือเก่าเลยพี่น้อง นี่ครับจอหูตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวรอให้แห้งบ่ทันห่อนอยู่ ลืมมันนั่น ลืมเสียบไฟเสียบไฟแล้วลืมมันนั่น รอให้ห่อนหน่อยนึงครับรอให้หัวแห้งห่อนหน่อยนึง นี่ครับระยะการวัดตัวนี้เขาก็สิเอาให้มันพอดีพี่น้องนี่ครับ นี่เขาก็สิ โผล่โผล่ขึ้นไปหน่อยนึงนะครับน่าจะพอดีอยู่พี่น้อง จอตรงนี้ก่อนนะครับจอฝา จอฝาขวดตัวนี้ ครับ จอกลางฝาขวดตัวนี้เลย นี่ครับ แต่หัวแรก ตัวนี้มันหัวหน่อยพอผมบ่ได้ เอาหัวใหญ่ๆมันจึงจ่อหัวทะลุเทีเดียวเลยอันนี้มันได้ควนครับ ถ้าตัวอีกซุ้มหนึ่งมันจะหัวใหญ่ครับมันจะบ่ได้ควนนี่พี่น้อง ตัวนี้มันจะได้ควนครับ ควนแต่มันลม อันนี้เฮานี่แหละ ให้ลมไป หลอดเฮานี่แหละพี่น้องให้มันลมหลอดครับ เราต้องกวนหัวให้หลมหลอดก่อนพี่น้อง ถ้าได้เฮ็ดให้มันฟิวพี่น้องต้องบ่ให้ฟิวเลยครับ ครับ ต้องบ่ให้ฟิว เราต้องจอเนี่ยบ่ต้องบ่ให้มันฟิวครับ นี่ครับจอต้องบ่ให้มันฟิวเวลาเรา เอากาวร้อนเอาหยังมาใส่ นี่ครับ ยัดเข้าไปนี่เลยพี่น้อง นี่ อย่าให้มันฟิวพี่น้อง นี่เขาก็งอขึ้นมาไว้จังซี่เลยครับ งอขึ้นมาไว้จังซี่เลย โอ้ปะ ยิงกาวฮ้อนใส่ไว้เลยครับเพื่อบ่ให้มันฟิวพี่น้อง ครับ นี่ โอเค บ่ให้ฟิวเลยพี่น้องนี่ครับ สีดำๆไว้จักหน่อย แล้วเราก็ใส่ขวดตัวนี้ ฝาต้องให้สนิทครับ ต้องให้สนิท ใส่เรียบร้อยแบบประมาณนี้พี่น้อง แล้วเราก็สิมา เจาะรูโอ้กาวฮ้อน นี่กะ เอาแล้วเราก็สิมาเจาะ รู ก้นมันอีกพี่น้อง เจาะรูก้นเพื่อสิเอาหลอดใส่เนาะ เอาหลอดใส่อีกหลอดหนึ่งพี่น้องแทงขึ้นไปพู้นล่ะฮอดเกือบมันถึงคอขวด ครับอีกขวดหนึ่งเราเราเอาอีกหลอดหนึ่งเราต้องใส่แทงขึ้นไป ครับเราควรควรจักหน่อยเพราะว่าแต่ว่าถ้าผู้ใดมีเหล็กที่ว่ามันพอดีกับหลอดอะพี่น้อง เราก็บ่ยากเผาไฟดาดจวดเข้าไปเลยเนาะมันสิพอดีมันสิแล้วเร็วกว่านี้อีก อันนี้สิช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าต้องได้ควน รูนี่ครับควนให้มันหลมหลอดนี่ นะครับซุบเข้าไปแทงหลอดเข้าไปแล้วก็ จงหลอดไว้ให้มันเหลือ ประมาณจัก ข้อมือเกือบข้อมือแหละพี่น้อง แล้วเพื่อว่าสิเอามา ซี่ใส่ไอ้เจาะรูใส่ขวดนี้อีก ขวดตัวนี้คือผมต้อง ติดกาวเวลาเฮาตั้งพี่น้องเอาเป็นฐานไผบ่ได้ต้องการเป็นกวดก็ได้ หรือสิเป็นไม้เปๆหรือว่าเป็นอิหยังก็ได้ครับติดติดขวดไว้ เพื่อที่เฮ็ดตั้งไว้มันอยู่นะพี่น้องอันนี้ผมพอดีผมมีขวดหลายนะขวดน้ำหลาย เออก็เลยเอามาใส่เลยนี่ครับ แต่ขวดกลางนี่บ่มีน้ำเลยพี่น้องนะขวดกลางนะครับมีแต่ฐาน ตั้งไว้นี่นี่ครับอันที่เฮาจงไว้เฮาก็สิมา ควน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 รูตัวนี้จ่อรูตัวนี้ให้มันหลวมหลอดพี่น้อง ครับจ่อเพื่อสิมันหลวมหลอดที่ว่าเฮาสิอันนี้แหละขวดนี้แหละ หลอดที่เฮาจงไว้พ่นกอดอน่ะพี่น้องจงไว้ อืมลุกเข้าไปทางในเดี๋ยวผมดึงออกหน่อยก่อน นี่ครับ ควรให้มันหลวมถ้ามันบ่หลวมเวลาเฮาดันเข้าไปหลอดมันสิลุบเข้าไปเนาะยิงกาวอ้อมไว้เลยบัดนี้ ยิงกาวให้มันอ้อมหลอดไว้ครับ ยิงกาวอ้อมหลอดไว้แล้วก็สิ ซุบเข้าไปมันใส่รูพอดีเลยพี่น้องรูที่เฮานี่ไว้นี่ เฮ้ครับรูพอดีแต่ว่าขวดทางใต้เนี่ยบ่มีน้ำเลยครับขวดเนี่ยมันสิบ่มีน้ำ ตัวนี้สิเป็นถังลมพี่น้องประมาณว่าถังลมเวลาแรงแรงดันน้ำมันอัดเนาะ นะครับ แล้วก็สิ ยิงกาวติดไว้ติดก้นไว้ให้มันตั้งดีให้มันตั้งเที่ยงๆจังหน่อยเออ นะครับเพื่อ ถ้าตั้งบ่เที่ยงเวลาเฮาขวดที่สองใส่แล้วน้ำมันสิ ไหลบ่ตรงสิบ่ ไหลลงหม้องที่เฮาอยากให้มันลงอะนะ <laughs> สิบ่ตรงเป้าหมาย ที่เฮาสิเฮ็ดไป เนี่ยพี่น้องเนี่ยขวดนี้ก็เฮาก็สิ เอาขวดนี้มาติดทั้งข้างโดยที่ว่าบ่ได้เจาะขวดเด้อพี่น้องก้นขวดตัวนี้บ่ได้เจาะครับ บ่ได้เจาะก้นขวดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หาเอาอิหยังปิด กระดานก็ได้หรือว่ากระดาษก็ได้มาติดก้นมันเพื่อสิให้มันเป็นเรียบๆเนาะ ให้มันเรียบๆเพื่อมันสิได้เฮ็ด ติดให้มันเพราะเวลาเราเอากาวร้อนใส่แล้วมันก็สิแปะอยู่ดีนะพี่น้องมันสิบ่ได้ล่ม นะครับผมก็สิใส่กระดาษเลย ใส่กระดาษยิงกาวร้อนแปะขวดมันไว้แล้วก็ใส่กระดาษ แปะใส่แล้วก็ยิงติดกับ กาวใส่แล้วก็เอาไปติดกับขวดไว้เลยแต่ว่ากาวร้อนตอนมันร้อนๆอยู่นี่มันก็สิบ่ค่อยติดบ่ค่อยอยู่เลยพี่น้องต้องให้มัน ประมาณว่าให้มันเย็นๆจักหน่อยก่อนนะครับยามเราไปแปะนี่ นะครับให้มันเย็นแล้วมันสิอยู่ดีนะอันเห็นบ่ตอนนี้มันร้อนอยู่เดะเนี่ย <laughs> มันร้อนอยู่มันสิบ่ค่อยอยู่ปานใดโอ้ยลืมลืมลืมตัด ลืมตัดปาก หม้องน้ำสิไหลลงพี่น้อง นี่ครับต้องแหกขวดก่อนแหกขวดให้มันเป็นช่องก่อนหม้องน้ำหม้องน้ำ ให้มันพอดีกับตรงน้ำมันที่ไหลลงแล้วเราก็เจาะ ครับ เจาะเพื่อที่ใส่หลอดตัวนี้ยิงไปใส่หลอดลมทั้งใต้ครับขวดทั้งใต้ครับแม่น เจาะรูขวดใต้ แล้วเราก็เอาหลอดใส่แล้วเราก็มากะว่ามันพอดีให้มันพอดีแล้วเราก็ตัดหลอดออกเลยพี่น้อง ครับตัดหลอดออกเลยงวดก่อนนะผมเอาขวดใหญ่เฮ็ดเด้งวดนี้เอาขวดน้อย นะครับว่าแรงดันของขวดน้อยกับขวดใหญ่มันสิเลื่อนกันบ่พี่น้องหรือว่ามันสิซ้ำกัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งรุ่นไปนำกันครับ ว่ามันสิ ได้บ่ ครับเราก็ยิงกาวร้อนล้อมอ้อมหลอดไว้แล้วก็เอาหลอดเสียบเข้าไปทั้งใต้เลยพี่น้องใส่ขวดใต้ก่อนครับ นะครับใส่ขวดใต้แล้วเราจังมาแหย่ขึ้นเทิง ขวดอีกบ่หลม อืมนี่ พอดีแล้วบัดนี้แล้วเราก็ยิงเลยครับยิงกาวร้อนใส่ ยิงกาวร้อนใส่แต่ว่าอย่าให้มันไปอุดรูเด้อพี่น้องอย่าให้ไก่กาวร้อนไปอุดรูเด้ออุดรูหลอดนะ อันกาวร้อนอุดรูหลอดบ่ได้เด้น้ำบ่ไหลลมบ่ขึ้นครับ นะครับเราต้องยิงไว้หม้องใดที่มันฟิวห้ามให้มันฟิวพี่น้อง นะครับเวลาเราเฮ็ดนี่ห้ามให้ฟิวเป็นเด็ดขาดถ้าฟิวนี่น้ำสิบ่ไหลเลยครับ เพราะว่าลมมันสิออกแรงดันมันบ่มีครับมันสิฟิวแล้วมันก็สิ บ่บ่ไหล นี่ครับ เรามาเฮ็ดปั้มน้ำแบบว่าบ่ต้องใช้มอเตอร์นะครับ ดันน้ำบ่ต้องใช้มอเตอร์ครับใช้ แรงลมกับแรงน้ำอัดกันดันออกมา ให้เป็นน้ำหยดนะครับ เพื่อ สมมติว่าเราอยาก เลี้ยงปลาสวยงามก็เอาปลาใส่ได้ครับพี่น้อง ใส่ตัวกลาง เอาปลาใส่ตัวกลางตัวนอนท่อ เดี๋ยวเราก็มีสายยางหรือว่ามี ท่อ พี วี ซี หยังก็ได้พี่น้อง เราก็มาตัด เพื่อที่ค้ำตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันต้องรับน้ำหนักจากน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมันต้องรับรับน้ำหนักจากน้ำเราต้อง เอามาค้ำไว้ครับเพื่อว่าสิบ่ให้มัน ให้มันดอมลงอะนะเนี่ยครับ เพื่อว่ามันสิดอมลงแล้วน้ำมันสิอาจสิเฮ็ดให้น้ำมันบ่ไหลดีเนาะ เราก็เฮ็ดให้มันพอดีพอดีกันครับความสูงความต่ำมันครับ ให้มันได้พอดี นี่ครับ แล้วเราก็ยิงกาวร้อนใส่พี่น้องบัดนี้ โอเคยิงกาวร้อนใส่เลยครับ ถือว่าได้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วยิงกาวร้อนใส่ให้มันให้ตัวนี้มันก็สิยิงไปให้เพื่อสิให้มันแน่นเนาะพี่น้องให้มันแน่นเพื่อมัน น้ำเฮาเทน้ำใส่เพื่อสิบ่ให้มันอันนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวแต่เฮาให้มันเย็นจักหน่อยให้กาวร้อนมันมันเย็นจักหน่อยเฮาก็ ลองเอามาน้ำมาเทลงเบิ่งพี่น้องบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ามีเท่านี้เองครับแต่ว่าระวังอย่าให้มัน หูมันไปอั้นนะครับให้หูมันอย่าให้หูมันอั้น มานะครับวิธีวิธีกรอกน้ำนี่ก็สำคัญนะพี่น้องนี่ครับ วิธีกรอกน้ำเฮาสิไปกรอกใส่แบบบ่ถือขวดก็บ่ได้เด้เพราะว่าแรงดันน้ำมันสิบ่ไป นะครับขวดแรกคืออันดับแรกเฮาคือต้อง กรอกน้ำใส่ นี่ครับใส่ขวดเทิงก่อนนะครับ กรอกน้ำใส่ขวดเทิงก่อนครับนี่ครับขวดที่เราใส่ใส่หลอดไว้นี่ เราต้องหมุนหลอดออก เราต้องหมุนต้องหมุนฝาขวดออก นะครับเพื่อที่เราสิเอาน้ำใส่ลงไปแต่ว่าเราต้องเบิ่งให้ก่อนว่าให้กาวมันแห้งก่อนพี่น้องถ้ากาวมันพวกกาวพวกนี้บ่แห้งนี่บ่ได้ มันสิฟิวครับ นะเนี่ยเวลาเราเปิดฝานี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องเราต้องเบิ่งกาให้มันถูกว่า นี่เวลาเราเราเอาออกมันสิอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเวลาเราเอาน้ำใส่แล้วเราก็ หมุนกลับมามันก็สิเป็นล็อกมันแน่นพอดีคันถ้ามัน คันเราเฮ็ดบ่ถูกล็อกมันก็สิบ่ซื่อกับน้ำมันสิบ่ไหลลงหม้องที่เราอั่น เฮ็ดไว้นะ นี่ครับเราก็กะว่าเออใส่ประมาณหมุนออกมาเกี่ยวประมาณจักครึ่งขวดเนาะ อันนี้ก็เติมลงไป แต่ว่าอย่าให้มันล้นไปใส่หลอดนะพี่น้อง อย่าให้มันล้นใส่หลอดอันตัวนั้นอย่าให้มันท่วมหลอดตัวที่ว่าเราแยะแทงออกมาจากจากขวดใต้นะ นี่ครับก็กรอกเข้าไปประมาณนี้พอครับนี่อย่าให้มันถึงหลอดตัวนั้นเพราะว่าลมดันมันสิอยู่ตามหลอดตัวนั้นครับ นี่ครับเวลาเราใส่เราก็หมุนปุ๊บปั๊บนั่น เราต้องหมุนมาให้มันพอดีครับมันก็สิมาซื่อหม้องไหลลงหั่นพอดีแล้วเราก็กรอกน้ำใส่ตัวนี้ครับปั๊บ น้ำมันก็สิไหลลงไปแล่นลงไปตรงนี้แรงดันน้ำตัวทั้งใต้มันก็สิดันลมดันขึ้นมาครับ นี่ครับพี่น้องมันก็สิประมาณนี้ครับ นะมันก็สิไหลอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องไหลอยู่จั่งซี้ล่ะปลาก็สิลอยเล่นอยู่เทิงตัวนั้นนะครับถ้ามีปลามาปล่อยเนาะสมมุติว่าเด็กน้อย ลูกหลานอยากปล่อยปลาครับนี่ครับ <laughs> แน่นอนเลยพี่น้องสุดยอดครับ นี่ครับเขาก็เอาปลาไปปล่อยปลาหางนกยูงหรือว่าปลาทองปลาหยังก็ได้เฮ็ด เฮ็ดโหลสีใหญ่ๆมาใส่ก็ได้ครับนี่ครับน้ำมันก็สิไหลแรงดันของน้ำมันสิไหลไหลไหลเพราะว่าน้ำตัวนี้มันสิไหลลงใต้แล้วมันก็เวียนดันขึ้นมานี่สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ฝากช่องไว้คือเก่าครับทั้งพี่น้องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่ามื้อนี้เฮาพามาเฮ็ดตู้ปลาแบบ Amazing พี่น้องโดยที่ว่าเฮาปั้มน้ำโดยที่บ่ต้องใช้ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าทั้งคลิปนะครับ channel เฮานะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันใหม่ อี พี หน้าครับมีหยังก็สิมาเฮ็ดฝากพี่ฝากน้องยังเจอกันใหม่ครับผม